สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เข้าสวนข้าวโพดกันอีกครั้งนะคะ ก็มาใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาดินเข้าโคนต้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ข้าวโพดตรงนี้จะไม่สม่ำเสมอนะคะสำหรับต้นเขา ตรงนี้เราใช้สายพันธุ์ที่เป็นยี่ห้อใหม่นะคะ ไม่ใช่ยี่ห้อที่เราเคยใช้อยู่เป็นประจำ ก็พอดีไปหาซื้อแล้วไม่เจอยี่ห้อที่ใช้ประจำก็น้องก็เลยเอายี่ห้อนี้มา เพราะว่ามันก็ขาดอยู่ประมาณ10ร่อง ประมาณนั้นนะคะ10ร่องที่เราใช้เม็ดพันธุ์ยี่ห้อใหม่ เปลี่ยนยี่ห้อใหม่นะคะ เขาก็ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แล้วก็โตไม่สม่ำเสมอ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเป็นที่ <laughs> เมล็ดพันธุ์จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพราะที่ของเราด้วยหรือไม่อะไร มันก็อาจจะผสมผสานกันไปนะคะ แต่ก็คือว่าตรงนี้ขึ้นไม่ดีเลย แล้วต้นก็ไม่ค่อยจะดี ก็จะมีบางต้นที่เขาสูงใหญ่นะคะ แต่ก็มีบางต้นที่เขายังดูจ่อยๆ มันก็อาจจะเป็นที่ดินของเราด้วยนะคะ ก็ดูแลบำรุงกันไปได้เท่าไหร่ ก็คงต้องตามนั้น <laughs> นะคะ ก็ดูแลกันไป พยายามให้งามที่สุดแล้วค่ะ เท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะถ้าต้นเขางามต้นใหญ่ต้นอวบเราก็จะได้ฝักสวยๆ ชุดนี้เราปลูกน้อยนะคะ ร่องสั้นๆ แค่20 กว่าร่อง ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเหลือนะคะ จากที่เราปลูกครั้งก่อน แล้วก็เอามาลง แต่พอดีบังเอิญมันไม่พอเต็มที่ตรงที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยไปซื้อพันธุ์ของยี่ห้อใหม่มาปลูกด้วย แต่ก็เป็นข้าวโพดแบบเดียวกันนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเม็ดขาวดำปกติอย่างที่เราเคยปลูกมานะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูต้นนั้นกันนิดนึง ก็มาหยอดยาไปรอบนึงแล้วค่ะตรงนี้ เพราะว่าพอดีเข้ามาเจอว่ามีร่องรอยนะคะ ก็เลยเอายามาหยอดไปหนึ่งครั้ง สิ่งที่หลงเหลือน่าจะเป็นของเก่า <laughs> นี่เพราะว่ายอดใหม่เขาขึ้นมาโอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยอดใหม่เขาดีแล้ว แต่มี จะมองเห็นไหมเนาะในกล้อง <laughs> เพราะว่าประนอมก็มองในกล้องก็ไม่ค่อยชัดค่ะ มันรางๆ เพราะว่าแดดจัดนะคะ มีตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนอยู่ในยอดข้าวโพดนะคะ จะเห็นไหมนะ จ่อลงไปเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมตัวตั๊กแตน เพราะแดดจ้า ตอนนี้8 โมง 8 โมงกว่าแล้วนะคะ แดดจ้าก็เลยทำให้มองหน้าจอไม่ค่อยชัด ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราใช้เมล็ดพันธุ์ยี่ห้อเดิมนะคะ ที่เราเคยใช้มาเป็นประจำ ต้นข้าวโพดก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่เขาก็ไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะคะ บางต้นก็ยังเล็กอยู่ บางต้นก็โตแล้วเหมือนกัน แต่ตรงนี้ขึ้นดี ขึ้นทุกหลุม ที่เราฝังลงไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ